ค่ะเพื่อนๆ จากเมื่อ อี พี ที่แล้วเนาะ ตอนนี้ พี่สิริก็จะ มีเตรียม ตัวนี้คือน้ำคั้นมะพร้าวจากกากมะพร้าวนะคะ ที่เป็น เอ่อน้ำสุดท้ายของ กากมะพร้าวนะคะ ที่เราคั้นกะทิหมดไปแล้วนะ นี่ที่นี่ก็เหลือมาประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เนี่ย ใช้ประมาณหนึ่งลิตร นะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ตัวนี้ก็คือจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ของเอ่อหัวปลีกล้วยที่มันมีความเป็นกรด เป็นกรดค่อนข้างสูงแล้วนะ เพราะว่า ทำการหมักไว้เป็นปีเนาะ นะ แล้วก็พี่ก็จะใช้ มะกรูด ใช้น้ำมะกรูดด้วยนะ ผิวมะกรูดน้ำมะกรูดเนี่ย ก็คือทั้งหมดสี่ตัวพี่สิริจะเอาไปฉีด ไล่เพี้ยนะ ไล่เพี้ย ไล่มด ไล่แมลง ไล่ปลวกนะคะ เนี่ยนะ แล้วก็ตัวนี้ เป็น เอ่อ น้ำมันจากมะพร้าวนะ น้ำมัน น้ำมันของมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เราจะเอาไปเป็นสารเคลือบใบนะ ไปเป็นสารเคลือบใบ เพื่อป้องกันไม่ให้หนอนชอนไชใบ นะคะ ใบพืชของเรานะคะ ก็คืออันนี้ก็สามารถที่ช่วยได้กับตัวหนอน หนอนชอนใบนะคะ แล้วก็เพลี้ย นะ เพลี้ยมดแมลงปลวกนะ อันนี้พี่สิริก็ เตรียมมาทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็ ที่เพิ่มมาก็คือมะกรูดนะ เพิ่มมาก็คือมะกรูดนะ เพิ่งไปได้มะกรูดมา ก็เลยใช้มะกรูดด้วยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อ เอ่อ อี พี ที่ผ่านมาก็คือเอากากมะพร้าวไปทำ ปุ๋ยหมักนะ ไปทำปุ๋ยหมักเมื่อวานนี้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะใช้ตัวน้ำมันนะ น้ำมันของ น้ำมันของมะพร้าว เราจะนำมาเคลือบใบนะ เพื่อป้องกันหนอนชอนใบนะคะ เพื่อนเนี่ยนะ ก็เพื่อป้องกันหนอนชอนใบ เดี๋ยวเราก็จะนำไปฉีด ไปฉีดพ่นนะ ไปฉีดพ่นลงที่ใบ นะ แล้วก็ป้องกัน เพลี้ยนะ ป้องกันเพลี้ย ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยนะ เราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวกรด นะ กรดเนี่ย มีความเป็นกรดสูงมากนั่นเพื่อนดู นะ นี่คือน้ำหมักของจุลินทรีย์หัวปลีกล้วยเพื่อนๆ พี่สิริใช้หนึ่งถ้วยตวง ต้อง ถ้า ไม่ฉีดพ่นก็ใช้วิธีการลดลาดก็ได้นะเพื่อนลดลาดลงไปนะ อันนี้คือมะกรูด มะกรูดพี่สิริก็จะใช้ทั้งน้ำ ใช้สามผลนะสามลูก พี่สิริก็จะใช้ ต้องเก็บเมล็ดเอาไว้นะเผื่อเอาไว้ปลูกนะเพื่อนเนาะ เผื่อมันจะงอก ลองดู เพราะนี่ผลมันแก่แล้วเนาะเพื่อน อาจจะงอก มะกรูดเนี่ยเป็นอะไรที่พี่สิริชอบมากนะ คุณประโยชน์เยอะ เยอะจริงๆนะ มะกรูดชอบ ทำแกงทำอะไรอย่างเงี้ย คือมัน ใช้ได้หลายอย่างนะเพื่อน ใช้ได้หลายอย่างมะกรูดเนี่ย เก็บเมล็ดเอาไว้ เราจะใช้เม็ดที่แบบ มันเต่งๆนะเพื่อน เม็ดที่มัน เม็ดที่มันเล็กๆแฟบๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่งอกนะ เราจะใช้เม็ดใหญ่ๆเต่งๆ อันนี้เราก็ผสมน้ำลงไป นี่ ผสมลงไปเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูเมล็ดที่เราจะใช้นะมะกรูดนี่ เม็ดเต่งๆแบบนี้เลย นี่อวบๆอย่างนี้นะ เนี่ยนะคะ ใช้อวบๆแบบนี้ นี่ มันจะงอก เดี๋ยวเราก็ไป เพาะในกระถางนะ นี่ เตรียมเมล็ดไว้ก่อน นะ ได้เยอะนะเพื่อน นี่ เดี๋ยวเราต้องไปเลือกอีกทีหนึ่ง นะ ไปเลือกเม็ดไหนอิ่มๆอวบๆเราก็เอามาเพาะ อันนี้ ไป เพิ่งไปได้มะกรูดมานะ เขาขายโลละ ขายในออนไลน์ในหมู่บ้าน โลละยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆนะ ไม่แพงนะ ไม่แพง เราซื้อมาเราก็มาขยายต่อเพื่อนๆเราต้องมาขยายต่อเนาะ เพราะว่าเรา จะใช้แต่วิธีการซื้ออย่างเดียวคงยังไม่ไหวเนี่ย เม็ดเยอะมาก เออ กองก่อน อืม เม็ดสวยงามมากเลย น่าจะได้สักห้าต้นเนาะ แล้วก็ขยำเอา น้ำ น้ำจากน้ำมันมะกรูดเนี่ย ขยำออกมา เดี๋ยวมันจะไปเคลือบที่ใบนะ ไปเคลือบที่ใบมันก็จะฉุนใช่ไหมเพื่อนเนี่ย แล้วไอ้เปลือกเนี่ย เราก็ไม่ทิ้ง เราก็ไปใส่ถังหมักเอาไว้นะ ไปใส่ถังหมักเอาไว้ ก็ทำให้แบบได้น้ำมัน ยังมีน้ำมันอยู่ เดี๋ยวเราไปถังใส่ถังหมักที่เป็นน้ำหมักผลไม้อะ ใส่ไว้ก็หมัก เอาไว้มาฉีดไล่พ่นแมลงเรา นี่เราก็ไปดูมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านนั้นเพื่อน ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านก็ได้ใช้กากมะพร้าวเนี่ย ทำ ไล่มดแมลงแล้วก็ เอาไปทำปุ๋ยหมักนะ เพื่อบำรุงพันธุ์พืช แล้วก็นำไอ้น้ำเนี่ย น้ำมันจากกากมะพร้าวที่เขาเอากะทิไปแกงไป ทำกับข้าวแล้ว ก็เอามาทำเป็นสารเคลือบใบเพื่อป้องกันหนอนชอนใบเพื่อนๆนะ เนี่ยก็ไปดูท่านมา ก็ ท่านก็ไม่ได้เป็นครูอาจารย์ที่ไหนหรอก ก็คือเหมือนประมาณว่า ก็เป็นเกษตรกรทั่วไปนี่แหละ แต่ท่านก็มีภูมิปัญญา นะ มีภูมิปัญญาที่ ใช้วิถี ของเกษตรกรเก่าๆ คนรุ่นเก่าๆ ก็เลยให้ท่านเป็นเหมือนประมาณคุณ เอ่อ ครูพาธรรมนะคะ ครูพาธรรมนะคะ ครูพาธรรม ก็ ท่านก็พาทำ เหมือนอาจารย์ครูสวัสดิ์พาทำนะ แต่ครูครูสวัสดิ์นี่เป็นครูจริงๆ นะคะ ท่านก็มีความรู้ท่านก็มาแชร์นะคะ เนี่ยเหมือนเราเราไปเจอ มีหลายๆท่านนะคะ ที่ไม่ได้มี เอ่อวิชาความรู้ระดับเป็น ปริญญาตรีหรือด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ แต่ท่านมีภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ท่านมีภูมิปัญญาชาวบ้าน ท่านก็เอามาแชร์ นะ ท่านก็มาแชร์นะคะ ก็ เป็น เป็นสิ่งที่ คือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำนะเพื่อน เดี๋ยวเราลงไปผสมน้ำ น้ำเราก็เตรียมน้ำเปล่าเนี่ย เตรียมน้ำเปล่าไปแล้วนะเพื่อน เตรียมน้ำเปล่าไว้ อันนี้ในกระมังเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวยกกล้องเข้าไปใกล้ๆ พอดีเมื่อกี้ให้ซูม ในการทำน้ำ ของ มะกรูด อ่ะ นี่น้ำเนี่ยในกระมังพี่สิริก็เตรียมอันนี้นะ สิบห้าลิตร เตรียมไว้สิบห้าลิตร ก็ใส่ลงไปผสมลงไป ค่อยๆทยอยผสมอย่างนี้ หรือเราจะเอาแบบเข้มข้นเราก็ เอาที่มันแบบ อันนี้พี่สิริผสมเอาไว้พี่สิริจะเอาไป ลดลาดนะคะ เนี่ยไปลดลาด ลดลาดไปเลยนะคะ ลงไปใน ต้นพืชต้นผักเราที่ มี เนี่ย มันมีแมลงกัดกินใช่ไหม แล้วก็ลดลงไปเลย เพื่อนมาลดลาดลงไปเลย ปลวกเอ่ยนะเพลี้ยนะ ได้หมดนะคะเพื่อน ทั้งปลวกทั้งเพลี้ยอะไรเงี้ยได้หมดนะ ลดลาดลงไปนะคะ หรือจะเอาไปฉีดพ่นด้วยก็ได้นะเพื่อนนะ นี่นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะ เอาไป ฉีดพ่นเนาะเพื่อน ก็ใส่ถังลิตรนี้นะคะ อันนี้เป็นถัง สองลิตร น้ำที่เราผสมเอาไว้นะคะเพื่อน แล้วก็ อันนี้จะฉีดพ่น ไป แบบนี้เราก็จะไปฉีดพ่นตัวหนอนชอนใบที่ กินต้นถั่วอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ ต้นถั่วแล้วก็มี เพลี้ยที่กิน ดอกขจรเนาะเพื่อนเนาะ นี่นะคะเพื่อน ถั่วเนาะที่มีหนอนชอนใบอยู่ เราก็จะใช้วิธีการฉีดพ่นลงไปแบบนี้นะเพื่อนนะเนี่ย นี่ฉีดพ่นลงไปนะ เพราะว่ามะกรูดเนี่ยมันจะมีกลิ่นฉุนใช่ไหมคะ มีกลิ่นฉุนนะพอเราฉีดพ่นลงไปเนี่ย ตัวหนอนชอนใบนะมันก็ จะมีน้ำของน้ำมันมะพร้าวนะ เคลือบใบอยู่นะคะเคลือบใบอยู่ แล้วหนอนชอนใบนะพวกแมลงเพลี้ยอะไรเงี้ยเขาก็ จะขึ้นมากินแต่ว่ามันจะกินไปไม่ถึงผิวใบอ่อนๆนะคะเพื่อนนะ ก็จะ โดน กลิ่นของมะกรูดเนาะ แล้วก็รสชาติของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันไม่อร่อย นะมันก็จะไม่มาทำลายพืชพันธุ์ของเรานะคะเพื่อนๆมันก็ สำหรับไอ้หนอนชอนใบกับ ถั่วเนาะ พืชผักไม่ใช่แต่ต้นถั่วหรอกเพื่อนๆมันก็มีหลายๆต้นนะหลายๆผัก ที่ ไอ้เพลี้ยแมลงพวกนี้ชอบมาก นะคะเพื่อนๆชอบมากิน ก็ฉีดพ่นไปเพื่อนๆนะ รู้สึกว่าหัวฉีดมีปัญหา ฉีดมีปัญหาเนาะเพื่อนเนาะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะสมประกอบละท่าทางจะพัง ใช้วิธีฉีดพ่นเอานะคะเพื่อนเนี่ย ฉีดพ่นลดลาดก็ได้แต่ว่าลดลาดเราต้องลดลาดลงในพื้น ในพื้นในกระถางเลย ต้องดูแลบ่อยๆนะคะเพื่อนๆพืชผัก ในสวน เพราะไม่งั้นก็ จะเสร็จ ศัตรูพืชหมดนะคะเพื่อนๆ อ่ะเสร็จศัตรูพืชหมด เราก็จะไม่ค่อยได้กิน ถั่วนี่ก็ เก็บไปแล้วเนี่ย รอยคุณยายมาเก็บไปแล้วนะคะ ยังไม่ ยังไม่ได้ค่อยโตเท่าไหร่เลยนะ แต่คุณยายก็รีบรีบเก็บกลัว เห็นแมลง เห็นแมลงเห็นเพลี้ยแล้วกลัวไม่ได้กินเก็บไปกินก่อน ก่อนที่เพลี้ยกับแมลงจะมากินนะคะเพื่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราฉีดพ่นลงไปแล้วนะยังไงเราก็ได้กินติดกำลังดกเลย นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อน พี่สิริก็พาเพื่อนมาแชร์แล้วก็พามาทำนะ นะ สิ่งที่ สิ่งที่เราเห็นเป็นธรรมชาตินะ อยู่กับในครัวเรือนของเรานะคะเพื่อนมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์อย่างกากมะพร้าวเนี่ยก็อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งเราก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะคะเพื่อนนะกากก็ นำน้ำน้ำคั้นน้ำมัน น้ำเป็นน้ำมัน ของมะพร้าวนะคะที่น้ำสุดท้ายแล้วนะก็แบบคือไม่ได้เหลือจากที่เราใช้เหลือจากที่เราใช้สำหรับแกงนะ แกงแล้วทำหุงต้มแล้วนะคะ นะมันก็ยังมีน้ำยังมีน้ำมันอยู่นะคะเพื่อนเราก็เอามา เอามาฉีด นะฉีดไล่พ่นแมลงได้นะ ส่วนกากนะที่เป็นเนื้อของกากมะพร้าวเลยเราก็ นำมา ทำปุ๋ยหมักนะทำมาทำปุ๋ยหมักต่อไปอีกนะคะเพื่อนเนี่ยก็ได้ประโยชน์เยอะนะคะอย่างมะกรูดนะก็เป็นพืช เป็นพืชที่เราปลูกไว้ทำเป็นสวนครัวใช่ไหมคะ เราก็เอามาทำเป็น ยาฉีดพ่นแมลงได้นะคะเพื่อน ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดู ตรงเพลี้ยนะตรงเพลี้ย นะแล้วก็เดี๋ยว จะพาเพื่อนจบคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ